จิตที่นำความสุขมาให้ จิตนั้น ข่มได้ยากเป็นธรรมชาติเบาคือเกิดขึ้นและดับไปเร็ว มีปกติตกไปตามความใคร่คือตกไปในอารมณ์ที่น่าใคร่ การฝึกจิตเช่นนั้นเป็นการดี เพราะจิตที่ฝึกดีแล้ว นำความสุขมาให้ อธิบายความ การข่มจิตนั้นท่านสอนให้ข่มในการควรข่มเช่นเวลาจิตฟุ้งซ่านข่มด้วยอารมณ์กรรมฐานมีพุทธานุสติเป็นต้น ประคองในการที่ควรประคองเช่นเวลาจิตแช่มชื่นดำเนินไปด้วยดีในอารมณ์กรรมฐาน การข่มจิตเป็นวิธีฝึกอย่างหนึ่ง อันหนึ่งจิตนั้นเกิดและดับเร็วอย่างมาก และเกิดดับอยู่เสมอแต่เป็นไปด้วย สันตติเหมือนการไหลของกระแสน้ำและกระแสไฟฟ้า เพราะสันตติทำให้รู้สึกเหมือนเที่ยง เป็นหนึ่งเดียวดำรงอยู่ตลอดกาล เรามองดูไฟในหลอดไฟเสมือนหนึ่งว่ามีหนึ่งเดียวนิ่งอยู่ แต่ความจริงหานิ่งไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่เพราะสันตติคือความสืบต่อจึงปรากฏประดุจเที่ยง มั่นคงและยั่งยืน จิตมักตกไปในอารมณ์อันน่าใคร่กล่าวคือตกไปในกามคุณห้ามีรูปเป็นต้น การฝึกจิตนั้นมีผลหลายประการผลที่แน่นอนอย่างหนึ่งคือความสุข ตรงกันข้าม จิตที่ไม่ได้รับการฝึกย่อมนำแต่ความทุกข์มาให้เนืองๆและไม่มีที่สิ้นสุด การฝึกจิตได้เพียงประการเดียวนี้ประโยชน์มหาศาลตัวอย่างเช่นภิกษุรูปใดรูปหนึ่งซึ่งมีเรื่องต่อไปนี้ เรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง พระศาสดาตรัสเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี เรื่องย่อว่า มีบ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งชื่อมาติกคามใกล้เชิงเขาแห่งแคว้นโกศล วันหนึ่งภิกษุประมาณ60รูปเรียนกรรมฐานจากสำนักพระศาสดาแล้วไปสู่มาติกคามนั้น ได้มารดาของผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้อุปถัมภ์ให้บำเพ็ญสมณธรรมโดยสะดวก ภิกษุผู้เป็นหัวหน้า ได้ให้โอวาทเพื่อนภิกษุด้วยกันว่า ท่านทั้งหลายพวกเราไม่ควรประมาท หากเราประมาทมหานรก8ขุมคงจักต้องเป็นเช่นเรือนนอนของพวกเราเป็นแน่แท้ ในที่นี้ขออธิบาย มหานรก8ขุม ได้แก่ 1. สัญชีพ 2. กาลสุด 3. สังฆาต 4. โรรุวะ 5. มหาโรรุวะ 6. ตาปะ 7. มหาตาปะ 8. อเวจี อันหนึ่งพวกเราเรียนกรรมฐานมาจากสำนักของพระศาสดาก็พระศาสดาพระองค์นั้นไม่ทรงโปรดปรานคนโอ้อวดมีมายาและเกียจคร้าน แม้ผู้นั้นจะเที่ยวติดตามอยู่ใกล้ชิดก็ตามแต่ทรงโปรดปรานบุคคลผู้มีอัธยาศัยงาม ขอท่านทั้งหลายจงอยู่ด้วยความไม่ประมาท พวกเราไม่ควรอยู่ร่วมกันสองรูป นอกจากเวลามาสู่ที่บำรุงพระเถระในเวลาเย็น และเวลาออกบิณฑบาตในเวลาเช้า อันหนึ่งหากภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่มีความผาสุกขอให้มาตีระฆังซึ่งอยู่ส่วนกลางพวกเราจักประชุมกันทำยาให้ภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลายได้ประพฤติอย่างที่ทำกติกากันไว้อย่างสม่ำเสมอ <coughs> วันหนึ่งอุบาสกมหาภิกษุ ให้คนใช้ถือเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้นมาด้วย นางไม่เห็นภิกษุในถ้ำกลางวิหารจึงถามคนที่นั่น นางได้ทราบว่า ภิกษุทั้งหลายอยู่เฉพาะในที่พักกลางคืนและกลางวันของตนของตนไม่ออกมาพลุกพล่าน จึงปรารภว่า ทำอย่างไรหนอจึงจะสามารถพบพระคุณเจ้าได้ มนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นบอกว่าเมื่อใครตีระฆังพระคุณเจ้าทั้งหลายจะออกมาจากที่อยู่ของตนของตน นางจึงให้ตีระฆัง ภิกษุทั้งหลายได้ยินเสียงระฆังแล้วจึงออกมาด้วยสำคัญว่า ภิกษุบางรูปจักไม่ผาสุกกระมังหนอ ภิกษุเหล่านั้นชื่อว่าเดินมาด้วยกันสองรูปมิได้มีเลย อุบาสิกาเข้าใจว่าพระทะเลาะกันจึงไม่ได้มาด้วยกัน จึงเรียนถามข้อสงสัยนั้น พระตอบว่าได้ทำกติกากันไว้ว่าเวลาทำสมณธรรมให้แยกกันอยู่ สมณธรรมนั้นคืออะไรเล่าพระคุณเจ้าอุบาสิกาถาม พระตอบว่า พวกอาตมาทำการสาธยายอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ว่าโดยความเป็นของปฏิกูลคือไม่สะอาด และพิจารณาความสิ้นและความเสื่อมในอัตภาพอยู่ การสาธยายและพิจารณาอย่างนั้นสมควรแก่พวกท่านเท่านั้นหรือไม่สมควรแก่ข้าพเจ้าบ้างหรือ อุบาสิกาธรรมนี้พระศาสดามิได้ทรงห้ามผู้ใดใครจะสาธยายก็ได้ ถ้าอย่างนั้นขอได้โปรดบอกแก่ข้าพเจ้าบ้าง ภิกษุได้ให้อุบาสิกาเรียนอาการ32แล้ว อุบาสิกาสาธยายอยู่ไม่นานนักก็ได้บรรลุอนาคามิมรรค อนาคามิผลก่อนภิกษุเหล่านั้นเสียอีก นอกจากนี้ยังได้ปฏิสัมภิทาสี่ และโลกียะอภิญญาห้าอีกด้วย เว้นอาสวัคยญาณนอกนั้นเป็นโลกิยะอภิญญามีอิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้ และทิพจักษุตาทิพเป็นต้น นางได้ออกจากสุขอันเกิดแต่มรรคและผลแล้วตรวจดูด้วยทิพจักษุใคร่ครวญอยู่ว่า เมื่อไรหนอพระคุณเจ้าทั้งหลายจักบรรลุธรรมนี้ รู้ว่าพระคุณเจ้าทั้งหมดยังมีราคะโทสะและโมหะ ยังไม่ได้แม้แต่ฌานและวิปัสสนา อุปนิสัยแห่งอรหัตมรรค และผลของพระคุณเจ้ามีอยู่หรือไม่หนอ
นางได้ออกจากสุขอันเกิดแต่มรรคและผลแล้วตรวจดูด้วยทิพจักษุใคร่ครวญอยู่ว่า เมื่อไหร่หนอพระคุณเจ้าทั้งหลายจักบรรลุธรรมนี้ รู้ว่า พระคุณเจ้าทั้งหมดยังมีราคะโทสะและโมหะ ยังไม่ได้แม้แต่ฌานและวิปัสสนา อุปนิสัยแห่งอรหัตมรรค อรหัตผลของพระคุณเจ้ามีอยู่หรือไม่หนอ ได้เห็นว่ามีอยู่ จึงรำพึงต่อไปว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายยังขาดอะไรอยู่ เสนาสนะสปายะเพียงพอสบาย บุคละสปายะแม้ข้อนี้ก็ไม่ได้ขาด อาหารสปายะอาหารอันเป็นที่สบาย มีอยู่หรือไม่หนอ นางได้เห็นว่า พระคุณเจ้าทั้งหลาย ยังขาดอาหารอันเป็นที่สบาย หรืออาหารอันสมควรแก่การทำความเพียร ตั้งแต่วันนั้นมา นางสั่งให้จัดอาหารอันประณีตหลายอย่างไปถวายแล้วแต่จะเลือกฉัน เมื่อภิกษุได้อาหารอันเป็นที่สบาย สรีระกระปี้กระเป๋าจิตก็ดิ่งลงสู่อารมณ์เดียว เจริญวิปัสสนา ไม่นานนัก ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย เธอเหล่านั้นระลึกถึงอุปการะของอุบาสิกาว่าการแทงตลอดมรรคครั้งนี้ เพราะได้อาศัยอาหารอันดีของอุบาสิกา <coughs> เมื่อออกพรรษาแล้วปวารณาแล้ว ภิกษุเหล่านั้นได้ลาอุบาสิกาเพื่อไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคที่วัด เชตวันมหาวิหาร อุบาสิกาได้ตามมาส่งในสถานที่ควร กล่าวคำอันเป็นเหตุให้ระลึกถึง และขอร้องให้ภิกษุเหล่านั้นมาเยี่ยมอีก แล้วกลับสู่เรือนของตน ฝ่ายภิกษุเหล่านั้นเข้าเฝ้าพระศาสดา เมื่อตรัสถามถึงเรื่องต่างๆมีเรื่องอาหารบิณฑบาตเป็นต้น ภิกษุเหล่านั้นทูลเล่าถึงอุปการะของอุบาสิกา ผู้เป็นมารดาของนายมาติกะ และสรรเสริญอุบาสิกานั้นเป็นอเนกประการ เช่นเป็นผู้ถวายอาหารบิณฑบาตอันประณีต และสามารถรู้วาระจิตของพวกตนว่าต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรเป็นต้น ภิกษุรูปหนึ่งอยู่ในที่เฝ้า ได้สดับคำสรรเสริญคุณของอุบาสิกาแล้ว ปรารถนาจะไปอยู่ที่บ้านนั้น จึงเรียนกรรมฐานจากพระศาสดา ทูลลาไป เมื่อไปถึงวิหารในบ้านป่านั้นจึงคิดว่า เขาเล่าลือกันว่า อุบาสิการู้วาระจิตของผู้อื่น บัดนี้เราเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยไฉนหนอ นางจะพึงส่งคนมาปัดกวาดวิหาร อุบาสิกานั่งอยู่ในเรือนทราบความนั้นแล้วจึงส่งคนไปปัดกวาดวิหาร ต่อจากนั้น ภิกษุคิดถึงอยากดื่มน้ำละลายน้ำตาลกรวด วันรุ่งขึ้น อยากฉันข้าวต้มและแกงอย่างใดอุบาสิกาก็จัดของนั้นมาถวายทุกอย่าง ภิกษุคิดว่าอยากพบอุบาสิกา นางก็มาหา เมื่อฉันอาหารเสร็จแล้วภิกษุถามว่า อุบาสิกาท่านหรือชื่อมาติกะมารดา ถูกแล้วท่านอุบาสิกาตอบ ท่านทราบวาระจิตของคนอื่นหรือ ทำไมท่านจึงถามอย่างนั้นอุบาสิกาย้อนถาม ท่านทำทุกอย่างที่อาตมาคิด ภิกษุที่รู้จิตคนอื่นก็มีอยู่มากอุบาสิกาตอบเลี่ยง อาตมาไม่ได้ถามถึงคนอื่นอาตมาถามถึงท่าน แม้กระนั้น อุบาสิกาก็ไม่ได้ตอบตรงๆกลับพูดว่า ธรรมดาคนที่สามารถรู้วาระจิตของคนอื่นได้ย่อมทำอย่างนั้น ภิกษุนั้นคิดว่า เราทำกรรมหนักเสียแล้วธรรมดาปุถุชนย่อมคิดสิ่งที่ดีบ้างชั่วบ้าง ถ้าเราคิดสิ่งอันไม่สมควรอุบาสิกาก็จะพึงตำหนิเราทำให้เราละอาย อย่ากระนั้นเลยเราหนีไปจากที่นี่เสียดีกว่า ดังนี้แล้วไปลาอุบาสิกา ท่านจะไปไหนคะ จักไปสำนักพระศาสดา นิมนต์อยู่ที่นี่ก่อนเถิดค่ะ อาตมาอยู่ไม่ได้อุบาสิกาอาตมาต้องไปแน่นอน เธอได้เดินทางไปยังสำนักพระศาสดาแล้ว อุบาสิกาก็รู้เหมือนกันว่า เพราะเหตุไรพระคุณเจ้าจึงกลับไป เมื่อพระศาสดาตรัสถามว่าทำไมจึงรีบกลับมาเสีย เธอทูลว่าอุบาสิกานั้นรู้วาระจิตทุกอย่าง ธรรมดาปุถุชนย่อมคิดดีบ้างไม่ดีบ้าง เธอควรอยู่ที่นั่นแหละภิกษุพระศาสดาตรัสบอก ข้าพระองค์อยู่ไม่ได้แน่พระเจ้าข้า ภิกษุเธอสามารถรักษาอะไรสักอย่างหนึ่งไหม อะไรพระเจ้าข้า รักษาจิตของเธอที่ข่มได้ยาก จงข่มจิตไว้ให้ได้อย่าให้คิดถึงอะไรอื่นให้ดิ่งลงในอารมณ์อันควรแก่สมณะ และแล้วพระศาสดาตรัสย้ำว่า จิตนี้ข่มได้ยากเกิดดับเร็วมักตกไปในอารมณ์อันน่าใคร่ การฝึกจิตนั้นเป็นการดีเพราะจิตที่ฝึกแล้ว นำความสุขมาให้ เมื่อภิกษุรับว่าได้แล้วพระศาสดาจึงทรงประทานพระโอวาทอื่นอีกอันเป็นปัจจัยแก่การอยู่ป่า และการบำเพ็ญเพื่อบรรลุมรรคผล ภิกษุไปอยู่ที่เดิมบังคับจิตอยู่ไม่คิดอะไรนอกลู่นอกทาง มหาอุบาสิการู้พฤติการทั้งปวงนั้นแล้วจึงจัดอาหารอันประณีตมาถวาย 2-3 วัน ต่อมาภิกษุนั้นได้บรรลุอรหัตผล เธอมีความสุขอยู่ในมรรคและผลนั้น พลางรำพึงถึงอุปการะของอุบาสิกาว่า น่าขอบใจจริงหนออุบาสิกามีอุปการะมากแก่เรา เราได้อาศัยอุบาสิกาแล้วแล่นออกจากภพได้ มหาอุบาสิกาเป็นที่พึ่งของเราเฉพาะในอัตภาพนี้หรือหนอ นางเคยเป็นที่พึ่งของเราในอัตภาพอื่นบ้างหรือไม่หนอ ท่านตามระลึกถึงชาติในอดีตถอยหลังไป99ชาติได้เห็นแล้วว่า อุบาสิกานั้นเคยเป็นภรรยาของท่านมา99ชาติ นางมีจิตปฏิพัทธ์ในชายอื่น ได้ฆ่าท่านเสียถึง99ชาติมาแล้ว ท่านปลงธรรมสังเวชว่า น่าสังเวชจริงหนออุบาสิกาทำกรรมหนักมาแล้วเหลือหลาย แม่มหาอุบาสิกานั่งอยู่ในเรือนใคร่ครวญอยู่ได้รู้เหตุทั้งปวงนั้นแล้ว พิจารณาขึ้นไปถึงชาติที่100ได้เห็นว่า ในชาตินั้นตนได้สละชีวิตคือตายแทนภิกษุนั้น จึงส่งกระแสจิตไปยังภิกษุ เตือนว่า ขอท่านได้โปรดพิจารณาต่อไปถึงชาติที่100เถิด ภิกษุได้สดับเสียงของอุบาสิกาด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์ แล้วระลึกถึงอัตภาพที่100ได้เห็นอุปการะของอุบาสิกาแล้วมีจิตเบิกบาน กล่าวปัญหาในมรรคสี่ผลสี่แก่อุบาสิกานั้น และปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุณที่นั้นนั่นเอง